สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เงินดีชีวิตดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วางแผนการเงินสำหรับวัยทำงาน เรื่องง่ายๆที่หลายคนมองข้าม แต่ถ้าจัดการดี ชีวิตคุณจะมั่นคงกว่าที่คิด ทำไมต้องวางแผนการเงิน ในช่วงวัยทำงาน ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นหรือทำงานมาหลายปีแล้ว หลายคนมีรายได้เข้ามาทุกเดือน แต่พอถึงสิ้นเดือน เงินก็หายไปแบบไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเริ่มต้นเลยก็คือ การวางแผนการเงินเพื่อให้ใช้เงินอย่างฉลาด และมีเงินเก็บในอนาคต เริ่มต้นยังไงดี เริ่มจากการประเมินรายรับรายจ่ายก่อนครับ ลองนั่งเขียนดูเลยว่า แต่ละเดือน เรามีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ ใช้จ่ายอะไรบ้าง เงินหายไปกับอะไรมากที่สุด จากนั้นเราจะเริ่มจัดสรรเงินแบบง่ายๆ ด้วยหลัก 50/30/20 50%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น เช่นค่าห้อง ค่าเดินทาง ค่าอาหาร 30%สำหรับไลฟ์สไตล์ เช่นท่องเที่ยว ช้อปปิ้ง ดูหนัง 20%สำหรับการออมและการลงทุน ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่แค่ทำตามนี้ได้ก็มีเงินเหลือเก็บแล้ว อย่าลืมเงินสำรองฉุกเฉิน อีกสิ่งสำคัญคือ เงินสำรองฉุกเฉิน เพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเกิดเหตุไม่คาดคิด เช่น ป่วย ตกงาน หรือมีเหตุฉุกเฉิน แนะนำว่าควรมีเงินสำรองประมาณ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน เช่น ถ้าใช้เดือนละ 15,000 บาท ก็ควรมีเงินสำรองไว้ประมาณ 45,000 ถึง 90,000 บาท เก็บไว้ในที่ที่ถอนง่าย เช่นบัญชีออมทรัพย์ หรือกองทุนตลาดเงิน ออมแบบมีเป้าหมาย การออมที่ดีคือออมแบบมีเป้าหมาย ลองแบ่งเป้าหมายออกเป็น 3 ระยะ ระยะสั้น เช่น เก็บเงินไปเที่ยว เก็บเงินซื้อโน้ตบุ๊ก ระยะกลาง เช่น เก็บเงินแต่งงานหรือซื้อรถ ระยะยาว เช่น เก็บเงินซื้อบ้านหรือเกษียณ แต่ละเป้าหมายใช้วิธีลงทุนไม่เหมือนกัน ถ้าระยะสั้น แนะนำฝากออมทรัพย์ หรือกองทุนตลาดเงิน ถ้าระยะยาวอาจเริ่มลงทุนในกองทุนรวม SSF หรือ RMF เพื่อผลตอบแทนที่โตในระยะยาว ประกันก็สำคัญ หลายคนมองว่าประกันเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แต่จริงๆ แล้ว ประกันคือเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่คุ้มค่ามาก วัยทำงานควรมีอย่างน้อย ประกันสุขภาพเพื่อช่วยลดภาระค่ารักษาพยาบาล ประกันชีวิตถ้ามีคนที่เราต้องดูแล ประกันอุบัติเหตุ เพิ่มความคุ้มครองในชีวิตประจำวัน คิดถึงอนาคตวางแผนเกษียณตั้งแต่วันนี้ อย่ารอให้ใกล้เกษียณแล้วค่อยมาวางแผน เริ่มออมเพื่อเกษียณตั้งแต่อายุยังน้อย ผลตอบแทนจะยิ่งทบต้น สามารถใช้เครื่องมืออย่าง กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ PVD กองทุน RMF ประกันบำนาญ ทั้งหมดนี้ช่วยให้มีเงินใช้หลังเกษียณอย่างพอเพียง สรุปส่งท้ายนะครับ การวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องยากครับ แค่เริ่มต้นจากการรู้ว่าเงินของเราหายไปไหนแล้วอยากให้มันไปอยู่ตรงไหน มีวินัยใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ และรู้จักออมลงทุนอย่างเหมาะสม แค่นี้ก็จะค่อยๆก้าวไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในอนาคตแล้วครับ ถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์เงินดีชีวิตดี เราจะมาคุยกันทุกสัปดาห์ เรื่องเงิน เรื่องชีวิต และการใช้เงินอย่างฉลาดครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟังครับ